สวัสดีครับทุกท่านครับผมพรหมพงษ์นะครับ วันนี้ เอาพระเนื้อผงวัดเกศไชโยมาให้ชมกันครับ เป็น พระวัดเกศไชโยพิมพ์7ชั้นปกโพนะครับ พิมพ์นี้ พระองค์นี้เป็นพระที่สภาพใช้มาเยอะมากครับ ปกตินะ ผมจะดู แนวใบโพตรงนี้ครับ แนวใบโพตรงนี้จะเรียงกัน เป็นแนวตรงอยู่2แถวตรงนี้ แต่ตรงนี้มันพระใช้ไปเยอะมากก็เลยใบโพก็หายหมดแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ใช้ในการพิจารณาก็คือ การ มีรอยแกะพิมพ์เกินอยู่ตรงนี้ครับ เป็นขีดเล็กๆตรงนี้ แต่ถ้าองค์ไหนชัดๆจะคมมากครับ แต่นี้พระใช้ ก็เหลือให้เห็นอยู่เป็น รอยแกะพิมพ์เกินอยู่เป็นขีดเล็กๆอยู่ตรงนี้